ต่อกันที่ทีมลูกยางสาวไทยชุดชิงแชมป์โลกอายุไม่เกิน 21 ปีครับลงฝึกซ้อมในสนามแข่งขันจริงโดยเน้นเกมการเสิร์ฟและปรับสภาพสายตากับแสงในสนามจะเป็นยังไงนั้นติดตามได้จากรายงานครับ
มากันที่เมืองสุราบายาประเทศอินโดนีเซียกับศึกวอลเลย์บอลหญิงอายุไม่เกิน 21 ปีชิงแชมป์โลก 2025 FIVB Women Under 21 World Championship โดยทีมลูกยางสาวไทยภายใต้การคุมทีมของโค้ชด้วงกิตติเดชอาจวิชัยหัวหน้าผู้ฝึกสอนและกัปตันหน่องปลื้มจิตถิ่นขาวตำนานเจ็ดเซียนทีมชาติไทยที่เข้ามาเป็นหนึ่งในทีมสตาฟโค้ชชุดนี้นำนักกีฬาทีมชาติไทยทั้ง 12 คนไปฝึกซ้อมที่สนามเกโรล่าบันจาซีนาสเตเดียมซึ่งตั้งอยู่ห่างจากโรงแรมที่พักราว 40 นาที โดยในการฝึกซ้อมมื้อแรกของทีมสาวไทยในสนามแข่งขันจริงนั้นการฝึกซ้อมเน้นไปในเรื่องของการปรับในเรื่องสายตากับแสงภายในสนามซึ่งมีความมืดค่อนข้างสูงรวมไปถึงการฝึกซ้อมเกมเสิร์ฟและเกมรับเสิร์ฟของทีมไทย และที่เน้นมากที่สุดนั่นก็คือการทำระบบทีมสำหรับเตรียมเล่นกับทีมตุนิเซียในเกมแรกในวันนี้ซึ่งการฝึกซ้อมใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมง30 นาที
ก็วันนี้นะครับช่วงเย็นเราก็ได้เวลาซ้อม เวลาทุ่มหนึ่งตรงกับเวลาแข่งขันจริงแล้วก็ใช้เวลาในการฝึกซ้อม ชั่วโมงครึ่งนะครับก็เน้นในเรื่องของการปรับ สภาพสายตากับสนามแข่งขันนะเพราะว่า สนามแข่งขันที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ มี เครื่องปรับอากาศที่ทำให้นักกีฬาก็พยายามที่จะปรับสภาพแล้วก็ในเรื่องของการทำเสิร์ฟแล้วก็ระบบเกมรุกต่างๆครับก็นักกีฬาทุกคนก็ปรับสภาพได้ดีครับผม
ทางด้านของเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศกัปตันทีมสาวไทยชุดอยู่ 21 ปี กล่าวถึงการเจอกับทีมตุนิเซียให้นักกีฬาทุกคนเน้นเต็มที่และไม่ประมาททีมคู่แข่งโดยทีเด็ดของทีมไทยชุดนี้คือระบบการเล่นของทีม
ก็ไม่อยากประมาทเขานะคะ เพราะว่าก็ยังไม่เคยเจอกัน แล้วก็ยังไม่เคยแข่งด้วยกัน ก็เลยยังไม่อยากประมาทแล้วก็อยากจะทำให้เต็มที่ค่ะ ก็ฝากชมและเชียร์พวกเราด้วยนะคะU21ค่ะ ก็จะทำให้เต็มที่แล้วก็ดีที่สุดจะทำให้แบบว่าภูมิใจที่สุด ขอบคุณค่ะ
สำหรับโปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงอายุไม่เกิน 21 ปีชิงแชมป์โลก 2025 ในวันแรกของกลุ่ม D ทีมลูกยางสาวไทยอันดับ 15 ของโลกจะประเดิมเกมแรกพบกับทีมตูนิเซียอันดับ 10 ของโลกในวันนี้เวลา 19 นาฬิกาโดยจะมีการถ่ายทอดสดให้ติดตามเชียร์ในประเทศไทยผ่านทาง True Vision Now สุรชัยพิมพ์ดีรายงานจากเมืองสุราบายาประเทศอินโดนีเซียครับ
ขอบคุณทีมข่าวกีฬา NBT ด้วยนะครับ